ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำเสือตำบลพระธาตุผาแดงจังหวัดตากค่ะโรงเรียนนี้นะคะมีนักเรียน109คนนี่ค่ะอยู่ที่ชั้นประถมปีที่6นะคะนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชนเผ่าปกากยอจะมีการเรียนการสอนบางชั่วโมงนะคะเป็นภาษาปกากยอด้วยค่ะ
คากวอ ราชี ญา วา ซา
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้จัดประกวดแข่งขันแนวปฏิบัติที่ดีจากการนำเสนอผลงานแนวปฏิบัติที่ดีการดำเนินงานการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2567 ซึ่งการเรียนการสอนนี้นะคะได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันแนวปฏิบัติที่ดีด้านภาษาและวัฒนธรรมชื่อผลงานรักภาษาถิ่นค่ะ
มีการเรียนการสอนมาแล้ว 15 ปีนะครับ ซึ่งทำไมถึงต้องมีการเรียนการสอน เพราะว่า เราจะได้รักษาวัฒนธรรมด้านการอ่านการเขียนภาษาครับ
แล้วทำไมเราหยิบเรื่องนี้ไปแข่งขันล่ะคะ
โครงการทั้ง 9 ด้านซึ่งมีประเพณีวัฒนธรรมเราก็เลยส่งการเรียนการสอนของวิชาภาษาปากยอเข้าไปครับผม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
ท่านผู้ชมคะน้องๆจะมีการสวดมนต์กันทุกสัปดาห์เลยค่ะโรงเรียนนะคะได้ส่งผลงานสร้างสมาธิสติสร้างปัญญาได้รับรางวัลแนวปฏิบัติที่ดีด้านปรัชญาศาสนาและประเพณีค่ะ ท่านผู้ชมคะสมุนไพรถ้ำเสือโอสถนะคะส่งเข้าประกวดแข่งขันด้วยค่ะและโรงเรียนนี้นะคะยังได้รางวัลแนวปฏิบัติที่ดีด้านแพทย์แผนไทยชื่อผลงานสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติสู่ชีวิตที่สมดุลและยั่งยืนค่ะ
ในหมู่บ้านถ้ำเสือของเรานะคะ เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมุนไพรค่ะ เราก็เลยอยากนำสมุนไพรเหล่านี้มาดูแลสุขภาพค่ะ
ใครบ้างที่มาช่วยกันทำถ้ำเสือโอสถแบบนี้
มีนักเรียน มีชาวบ้านค่ะ แล้วก็คุณครูในโรงเรียนค่ะ
แล้วไปขายที่ไหนล่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพค่ะ แล้วก็บริเวณน้ำตกพระธาตุผาแดง
ขายได้ไหม
ขายได้ค่ะ
แปลงร่างผ้าปากากยอถ้ำเสือนี่ค่ะเป็นกระเป๋าเป็นหมวกเป็นของใช้นะคะนี่เขาส่งเข้าประกวดแข่งขันได้รางวัลแนวปฏิบัติที่ดีด้านกองทุนและธุรกิจชุมชนด้วยนะคะนักเรียนทอผ้า
ค่ะ
เอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยโรงเรียนสอนทอผ้าด้วยเหรอคะ
สอนทอผ้าด้วยค่ะ
เป็นหนึ่งในวิชาเรียน
ค่ะหนึ่งในวิชาเรียนสัปดาห์ละ2 ชั่วโมง
แล้วนำมาแปลงร่าง ไปขายที่ไหนล่ะคะด้านการตลาด
จะมีบูธที่เขาเชิญชวนไปเปิดนะคะ แล้วก็เคยไปที่โรบินสัน
ขายได้ไหม
ขายได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้รางวัลแนวปฏิบัติที่ดีด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะและนี่ค่ะมีการทำก้อนเบญจคุณรักษาธรรมชาตินะคะส่งเข้าประกวดแข่งขันได้รางวัลค่ะ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำเสือทำการเรียนการสอนระดับอนุบาลถึงประถมปีที่ 6 ค่ะมีนักเรียน 109 คนอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงค่ะ
อบต.พระธาตุผาแดงนะครับก็มีส่วนร่วม กับโรงเรียนถ้ำเสือว่าจะสนับสนุนงบประมาณนะครับเข้ามาดูแล เรื่องวัสดุอุปกรณ์การเรียนสื่อการเรียนการสอนแล้วก็ สนับสนุนดูแลเรื่องอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็ยินดีให้ความสนับสนุนกับโรงเรียนทุกอย่างครับที่โรงเรียนตชด.บ้านถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ
ท่านผู้ชมคะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำเสือเป็นตัวอย่างของโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่ดีเพื่อสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆนะคะให้เติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์แล้วนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะและฝากกดติดตาม TikTok สร้อยฟ้าพลังงานด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ